เลือกสี เลือกสีมาระบายแอปเปิ้ล
อันนี้
อันไหนก็ได้ ชอบอันไหนก็เอาอันนั้น
สีแดงกัน
อ้าว ระบายดีๆ นะ ห้ามออกนอกเส้น ระบายให้สวยๆ ด้วย
มันดี เสร็จแล้วค่ะ
ระบายตรงกลางด้วยสีแดง แอปเปิ้ลสุกๆ เลย
นี่เสร็จแล้วนะคะ โอ๊ย แฉฉันดังแล้วเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ
ระบายให้มันแดงสุดๆ เลย สวยๆ สุกๆ
อ้าว
แอปเปิ้ลต้องระบายให้สุก สุกแล้วยัง
ซื้อแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะใช่ไหม ต่อไประบายใบเลย
เขียว
หึ
เขียว
เลือกสีเขียว อันไหนคือสีเขียวเอ่ย ไหนสีเขียว
เขียวนี่นะอันนี้กัน
เจอหรือยังเอ่ย เจอหรือยัง
สี เขียวนี่กัน
สีเขียวระบายอะไรคะ
ว่าดีดี
สีเขียวระบายอะไรคะ
บาย
ฮะ ใบใช่ไหมระบายเลย โอ้ สวยมากเลย
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าว ต่อไป
สีน้ำตาลค่ะ
ต่อไปสีน้ำตาลใช่ไหม
สีเขียว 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 เอีย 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 สีอะไร สีน้ำตาล บายไปเถอะนะคะ
ระบายเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
โอเค บายแผ่นนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
แอปเปิ้ล
อะไรนะ
แอปเปิ้ล
ลองพูดเป็นภาษาอังกฤษสิ
แอปเปิ้ล
เยี่ยมเยี่ยม
ว่าจะสีเขียว จะว่าจะสีน้ำตาล แทนแทน ใช่ค่ะ